Intro Autobike Booster สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Autobike Booster วันนี้เรามีข่าวด่วนที่ทำให้ท้องฟ้าบ้านเราแรงขึ้นอีกขั้น ไทยได้ของโคตรเทพ ไทยนอร์เวย์ส่งมอบ F-16 SAAB-340 เสริมแกร่งเหนือฟ้า เรามาดูรายละเอียดกันเลยครับ ประวัติโดยย่อ ช่วงหลังมานี้ไทยพยายามเสริมกำลังทางอากาศทั้งในด้านอากาศยานรบและสนับสนุนเพื่อให้สามารถตอบโต้ภัยคุกคามทางอากาศได้ทันเวลา นอร์เวย์เป็นหนึ่งในประเทศที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้าในด้านการบินรวมถึงมีขีดความสามารถด้านเทคนิคและจิตวิญญาณของกองทัพสูง ข้อตกลงครั้งนี้ถือเป็นก้าวใหญ่ระหว่างสองประเทศที่ยืนยันได้ว่าไทยจำเป็นต้องเสริมแกร่งเหนือฟ้าเพื่อความมั่นคงและความเป็นกลางในภูมิภาค รายละเอียดเกี่ยวกับ F-16 ที่ส่งมอบ เครื่องบินรบ F-16 Fighting Falcon เป็นเครื่องบินขับไล่หลายบทบาทระดับโลกเชี่ยวชาญทั้งโจมตีทิ้งระเบิดและตรวจการ ประเภทที่ไทยได้รับมักมีการอัปเกรดอาวุธระบบเรดาร์และระบบติดตามเป้าหมายเพื่อให้สามารถปฏิบัติการในสภาวะที่ซับซ้อน F-16 เหมาะสมกับการป้องกันและตอบโต้ภัยทางอากาศทั้งการบุกรุกทางเครื่องบินหรือโดรนตลอดจนการสนับสนุนภารกิจร่วมกับกองทัพอื่นๆ เรื่องของ SAAB-340 SAAB-340 เป็นเครื่องบินแบบ2เครื่องยนต์ขนาดกลางเหมาะกับภารกิจขนส่งบุคลากรด่านตรวจการและสำรวจทางอากาศ จุดเด่นอยู่ที่ความประหยัดและการบำรุงรักษาที่ค่อนข้างง่ายเมื่อเทียบกับอากาศยานขนาดใหญ่ เมื่อผสมผสานกับ F-16 แล้วจะช่วยเสริมด้านโลจิสติกส์สนับสนุนการปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลได้ดีขึ้น ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ ยกระดับขีดความสามารถทางการป้องกันประเทศของไทยโดยตรงเพิ่มความพร้อมรับมือภัยคุกคามทางอากาศ เป็นการแสดงสัญญาณ การมีพันธมิตร ในระดับภูมิภาคและสากลที่ให้การสนับสนุนทั้งทางทหารและเทคโนโลยี ช่วยเสริมสร้างกำลังใจให้กับกำลังพลและยกระดับมาตรฐานการฝึกภารกิจและยุทธวิธีของกองทัพอากาศไทย ยังมีผลต่อการเมืองระหว่างประเทศไทยสามารถแสดงบทบาทเป็นประเทศที่พร้อมและมีศักยภาพสูงในประเด็นความมั่นคง ข้อท้าทายที่อาจจะเกิดขึ้น ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาการฝึกอบรมและสำรองอะไหล่เพื่อให้เครื่องบินเหล่านี้พร้อมใช้งานตลอดเวลา ความจำเป็นต้องพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสนามบินระบบซ่อมบำรุงและบุคลากรที่เชี่ยวชาญ ปัญหาด้านการประสานงานกับส่วนราชการอื่นๆและความโปร่งใสในกระบวนการนำเข้าอากาศยานทางทหาร มุมมองของสาธารณชน คนไทยส่วนใหญ่มีความภาคภูมิใจและมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าเพื่อความมั่นคงของประเทศ ยังมีข้อกังวลเรื่องความโปร่งใสว่าเงินงบประมาณถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ประชาชนอยากเห็นประโยชน์จริงเช่นความปลอดภัยของเขตแดน การช่วยเหลือภัยพิบัติ และการสนับสนุนทางอากาศในกรณีฉุกเฉิน สรุป ธรรมชาติของโลกปัจจุบันคือการแข่งขันทางกำลัง การมีเครื่องบินรบระดับโลกและอากาศยานสนับสนุนช่วยให้ไทยมีแรงส่งที่จะยืนหยัดในเวทีภูมิภาค F-16 SAAB-340 ที่ได้มาจากนอร์เวย์ถือเป็นการเสริมแกร่งที่สำคัญทั้งทางยุทธศาสตร์และสัญลักษณ์ หากไทยสามารถบริหารจัดการได้ดี ทั้งการดูแลรักษาพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และฝึกกำลังพลการส่งมอบครั้งนี้จะไม่ใช่แค่ข่าวดี แต่เป็นก้าวสำคัญสู่ความมั่นคงที่ยั่งยืน